เทคนิคเคล็ดลับจัดการกับคนปากไม่ดี ปากเสียพ่นคำพูดออกมาแต่ละอย่าง มีแต่อะไรที่ไม่น่าฟัง จิตใจความคิดก็คิดในแต่เรื่องดีๆไม่เป็น คิดเรื่องลบๆ คิดเรื่องแย่ๆพ่นน้ำลายออกมาแต่ละทีคำพูดแต่ละอย่างไม่น่าฟังไม่น่ารัก 1. เคล็ดลับวิธีการจัดการกับคนประเภทนี้นะคะ ยิ้มค่ะ ยิ้มสู้นะคะ ยิ้มสวยๆเลยค่ะ อย่าไปตอบโต้ต่อกรกับคนที่มีสมองคิดแต่เรื่องแย่ๆ คิดแต่เรื่องลบๆ พูดจาพ่นคำพูดพ่นน้ำลายออกมา มีแต่สิ่งไม่น่าฟัง ยิ้มสู้นะคะ แล้วประสบความสำเร็จตบหน้าเลยค่ะนะคะ